สวัสดีค่ะ เส้นทางสุขภาพวันนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่ตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ พามาพบกับหมอพื้นบ้านท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งท่านก็เป็นผู้ที่มากประสบการณ์ และเป็นผู้ทรงคุณวุฒิด้านการแพทย์แผนไทยนะคะ ซึ่งท่านก็ได้รับตำแหน่งหมอพื้นบ้านดีเด่นจังหวัดฉะเชิงเทรา2 ปีซ้อนด้วยกันนะคะ จากกรมพัฒนาการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกค่ะ วันนี้อยู่กับหมอบุญมีเหนียวแน่นนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ
ได้เห็นหน้าตาของลุงหมอแล้วนะคะ หลายท่านคงอยากจะทราบว่า ลุงหมอเนี่ย ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแพทย์แผนไทยหรือว่าเรื่องสมุนไพรไทยเนี่ยค่ะ ได้เรียนรู้จาก ที่ไหนถึงมาช่วยรักษาคนนะคะ
อ๋อเริ่มแรกก็คือตั้งแต่พศ 2505 นะครับผมก็เป็นเด็กนักเรียนนะเนาะก็เรียนกับคุณตาครับมา คุณ
อ๋อตาเป็นหมอโบราณ
ครับ คุณตาท่านเป็นแพทย์ประจำตำบลสมัยก่อนนะครับ
อ๋อ
ก็เป็น รักษาคนทั่วไปแล้วพี่สางแม่ก็เป็น หมอตำแย ประจำตำบลนั้นด้วยครับ ก็อยู่ที่อำเภอพนัสแต่ก่อนนะครับ
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็เรียนศึกษาสมุนไพรมาเรื่อยจนตั้ง พ่อแก่ก็จะไปเก็บยาก็จะให้ผมไปตามไปเก็บเรื่อยๆเก็บยา
หมายถึงตอนที่ตาไปเก็บยา
ครับ
ตาก็จะให้คุณลุงเนี่ยแหละตามไปด้วย
ครับ ไปเก็บยารู้จักต้นยา รู้ยาว่าต้นไม้กระทืบโลงเป็นยังไง กำลังเสือโคร่งเป็นไงเขาก็จะแนะนำทุกขั้นตอนนะครับ
ตอนนั้นกี่ขวบคะ
ก็เข้าโรงเรียนน่าจะอยู่ประมาณป.1 ป.2 เนี่ยครับ
7-8 ขวบ
ครับประมาณเนี้ย
อ๋อ และเราตามไปแล้วเรารู้สึกยังไงมั้ง
ก็ ดีครับคือเราได้รู้ต้นพืชสมุนไพรครับ แล้วใจรักด้วยครับ แล้วพอหลังจากนั้นก็ ออกโรงเรียนมาก็ยังศึกษาอยู่นะพอ
อืม
ออกพศ 2508ผมออกโรงเรียน จบออกจากโรงเรียนมาปุ๊บก็ศึกษาไปเรื่อยๆเที่ยวมั่งอะไรมั่งไปเรื่อยๆนะช่วงนั้น
ค่ะ
แล้วพอมาพศ 2513 14 บวช คือ
บวชเณรหรือบวชพระคะ
บวชพระครับบวชที่วัดเกาะโพ
บวชพระก็ต้องอายุ20
ครับ
อ่า
ก็ มาศึกษาต่อจากอาจารย์เจียม พระที่วัดเกาะโพ อาจารย์เจียมเนี่ยเขาก็รู้เรื่องสมุนไพรก็
เกาะโพชลบุรี
ครับ
ค่ะ
ก็เรียนศึกษามาแล้วก็ ตอนนี้เรียนตำราแล้วรอบนี้ไม่เรียนต้นละต้นก็คือพ่อแก่เรียนก็พ่อแก่ตาเนี่ยมาตอนนี้ก็ไปเรียนตำราเนาะ
ค่ะ เอาตอนนั้นตอนเรียนเด็กๆมันยังจำได้อยู่อีกเหรอคะ
ครับ คือพวกต้นไม้ทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดเราจำเข้าสมองแล้วมันจะความจำเนี่ยมันยังจะจำอยู่ตลอดเวลาว่าต้นไหนแล้วรสชาติของเขาจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
คือมันซึมซาบเข้าไป ในสมองแล้วครับอย่างหม่อนอย่างเงี้ยปุ๊บไปเจอที่ไหนก็หม่อนอยู่อย่างนั้นแหละครับ
อืม อืม
ก็ยัง มันจำได้แม่น แล้วก็มาศึกษาที่วัดกระโพนั้นอยู่ผมบวชอยู่12 เดือน
ค่ะ
ศึกออกมาที่แรกจะยังไม่ศึก เพราะแก่มากแล้วเนาะแกบอกว่าให้ศึกออกมาแล้วก็มาช่วยดูแล
อืม
ไม่นานพ่อแก่ก็เสียไปก็ต้องมาดูแลไอ้ตามแม่อีก เพราะแม่ไปทำคลอดที่ไหนเราก็จะต้องตามไป ทำสมุนไพรหลังคลอดนะครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนที่พ่อแก่จะเสียอะไรนี่ท่านได้บอกไหมคะว่า ตำรับยาอะไรต่างๆให้เราจำไว้ให้ดีอะไรอย่างงี้
โอ้ท่านยกให้เลยครับยกตำรับยะตำรับมาให้เลย มาตอนนี้มันเป็นหนังสือขอมก็ไปให้พระอาจารย์เจียมเนี่ยท่านแปลออกมาเป็นหนังสือไทย
อืม
แล้วเราก็ลอกเอามันเป็นหนังสือใบลานครับใบลาน
อ๋อ ค่ะ
แต่ใบลานนั้นไม่อยู่แล้วตอนนี้ก็ รู้สึกว่า หายอันตรธานหายไปไหนแล้ว
อืม
ก็ถึงจะจดอยู่ในตำราเนี่ยครับ
ค่ะ
ครับ แล้ว พอหลังจาก ปีที่ผมบวชแล้ว
ค่ะ
ก็เที่ยวไปทั่วเหมือนกันทีนี้หลังจากมาแต่งงานปุ๊บพอมาพ.ศ. 2523 ย้ายเข้ามาอยู่เนี่ยถึงทำเป็นหลักเป็นฐาน
อืม
มาปลูกสมุนไพรเป็นหลักเลย
ทำไมก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรแล้วทำไมเราถึงกลับย้อนกลับมาที่สมุนไพรอะคะ
ที่แรกอะก็ทำสวนทำนาเนี่ยครับตอนนี้เราก็คือคนป่วยก็ไม่ค่อยรู้จักเราหลังจากพ่อแก่เสียไปแล้วเนาะ
อืม
เราก็ไม่ค่อยได้หาเท่าไหร่แต่ตำราก็ยังเก็บไว้แล้วก็ยังฝึกฝน เรื่องต้นยาอยู่
ตอนที่พ่อแก่ยังอยู่เนี่ยค่ะลุงเคยรักษาคนไข้แบบคนไหนสักคนหนึ่งบ้างไหมคะหรือว่าคอยเป็นผู้ช่วยอย่างเดียว
เคยเหมือนกันแต่ก็พ่อแก่ก็จะต้องดู
อืม
ว่ากลัวมันรักษาไม่หายอะไรพวกนี้
อืม
อย่างไปเก็บยามาปุ๊บ ขึ้นเขาไปเก็บยาปุ๊บ เราเก็บมาถูกทุกตัวแหละแต่ตอนนี้พ่อแก่แกก็กลัวว่าเอายามาไม่ถูกตัว
อา
ท่านก็จะตรวจเนี่ยอย่างเงี้ยถูกแล้วเราก็หาเก็บ ไอ้ตำรับเนี้ยดีแล้วแล้วท่านก็จะบอกว่าถ้าพูดถึงเราเก็บใบยาตอนเช้าปุ๊บเนี่ยเราจะต้องรู้ว่า
ค่ะ
ฤทธิ์ของยาเนี่ยอยู่ในสี่ภาคเนี่ยเราจะเก็บช่วงไหน เช้าสายกลางวันเย็น เราจะต้องเก็บรู้เช้าก็คือใบ สายกำพี
กำพี้นี่คืออะไรคะลุง
เที่ยง ผิวเปลือกครับผิวเปลือกมัน
ค่ะ
กำพีแล้วก็กลางวันก็แก่น ตกกลางคืนต้องราก
อ๋อ
หลังจาก
ทำไมต้องแยกถึงขั้นนั้นด้วยคะ
คือจริงๆแล้วพ่อแก่บอกว่าการสรรพคุณสมุนไพรเนี่ยแต่ละช่วงจะอยู่ไม่เท่ากัน
ค่ะ อืม
ถ้าเราใช้ใบปุ๊บเนี่ยถ้าไปเก็บตอนกลางวันเนี่ย
อืม
สรรพคุณสมุนไพรจะไม่มีฤทธิ์ของเขาจะไปอยู่ที่คัมภีร์ละ
อืม
พอสายปุ๊บ เราไปเก็บคัมภีร์ก็คือว่าคัมภีร์คือเปลือกเนาะ
ค่ะ
ก็ ฤทธิ์ของยาจะไปอยู่ที่เปลือก พอเลยจากช่วงนั้นไปเสร็จปุ๊บ พอถึงเที่ยงปุ๊บฤทธิ์ยาตรงนี้ไม่มีละตรงคัมภีร์กับใบนี่ไม่มีละจะเข้าไปอยู่ที่แก่นไม้
อ๋อ
พอหลังจาก บ่ายโมงหรือ2 โมงไปแล้วปุ๊บฤทธิ์ของยาที่จะไปรักษาโรคคนเนี่ยฤทธิ์ของยาจะออกจากแก่นละทีนี้ลงรากเลยลงลึกเลย คือไปอยู่รากพอตกกลางคืนปุ๊บเราจะต้องไปเก็บรากแล้ว
อืม
พอตกบ่ายหน่อยก็ต้องหาขุดเอารากแล้วเอารากนั้นไปรักษาคนแล้วถึงสมุนไพรถึงว่าสมุนไพรทำไมถึง ศักดิ์สิทธิ์นัก เราต้องรู้จังหวะของการเก็บสมุนไพรครับ
โอ้วิธีนี้นี่ใช้กับได้ทุกต้นทั้งล้มลุกทั้งยืนต้นอะไรอย่างงี้เลยเหรอคะ
ทุกอย่างเลยครับ ทุกสมุนไพรทุกอย่างเลยใช้ได้เลยคือ
อืม
เขาเรียกว่าสูตรสี่ตำรับ สี่ช่วงสี่ตำรับ
อืม ค่ะ
อันนี้พ่อแก่เตือนนักเตือนหนาเลยว่า ถ้าจะเก็บใบเนี่ยตื่นเช้าๆยิ่งดีเขาบอก
ค่ะ
ฤทธิ์ยาจะอยู่ที่ใบแน่นอนแต่ถ้าพอสายไปแล้วปุ๊บเนี่ยยาไปเก็บเลยเก็บเอาไปรักษายังไงก็ไม่หาย
อ๋อ
ครับ
อืมนี่ก็คือเป็นสิ่งสำคัญที่พ่อแก่แบบ
ครับท่านได้บอกเอาไว้แล้วผมก็ได้จำเอามา ครับ
อืมจนถึงทุกวันนี้เลยนะคะ
ครับครับ
แล้วลุงก็ให้ความใส่ใจกับช่วงของเวลาของการเก็บยาแล้วก็การเก็บรักษายาด้วยเห็นลุงบอกว่าวิธีการเก็บยาแห้งของลุงเนี่ยก็คือใช้วิธีการแบบอบธรรมชาติด้วยเหรอคะ
ครับอบธรรมชาติครับคือ
ยังไงคะ
เราไม่มีตู้อบไงเราก็ต้องใช้ธรรมชาติเนี่ยเป็นที่อบ
อืม
ใช้แสงอาทิตย์อบ
อืม
ตอนนี้ถ้าเราตากธรรมดาเราตากธรรมดาใช่ไหมตากโดยที่เราไม่มีอะไร ป้องกันกันแดดกันลมอะไรพวกนี้
ค่ะ
มันก็บางทีใบไม้ก็มาปลิวใส่ฝุ่นละอองก็จะมาปลิวใส่แต่ถ้าเราเกิดทำหลังคามิดชิดเสร็จ ฝุ่นละอองก็ไม่มีสมุนไพรทุกตัวต้องเน้นความสะอาดครับ
อืม
แล้วหนึ่งต้องเน้นอย่าให้มีโรครา ตัวนี้สำคัญมาก ลาขาวพอใช้ได้แต่ถ้าเป็น ลาดำเลิกเลยต้องทิ้ง ครับ
อืมค่ะเพราะฉะนั้นต้องมีตู้อบ
แล้ว ครับต้องทำตู้อบเองครับ ตอนนี้ไอ้ตู้อบที่เราจะไปซื้องั้น ทรัพย์เราน้อยเนาะเราจะไปหา ซื้อไอ้ตู้อบที่มาอบไฟฟ้าอะไรนั่นก็ต้องเสียเงินที 2-3 หมื่น
ค่ะ
อันนี้ ไม่ได้เสียตังค์เรา
ทำเอง
ทำเองครับ
แต่ว่าเน้นด้วยความสะอาดด้วยนะคะ
เน้นด้วยความสะอาดครับความถูกต้องแล้วถ้าเกิดเราตากมันแห้งดีอบเหมือนอบนะอบแห้งดีเราไปเก็บไว้เชื้อราก็ไม่เกิด
ค่ะ
ครับ
ค่ะย้อนกลับไปเมื่อสักครู่นี้ที่ลุงเล่าค้างไว้ว่าตามแม่ไปทำคลอดต้องให้ยาผู้หญิงหลังคลอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วจนมาทำแบบเป็นหมอรักษาคนเต็มตัวเนี่ยเริ่มจากรักษาอะไรล่ะคะ
ที่เริ่มผมรักษาด้วยตัวผมเองเลยใช่ไหม
ค่ะ อืม
ที่แรกจะพ่นไอ้นี่เป่าพวกงูสวัสด์ตระกูลเลิมนะครับ งูสวัสด์ไฟลำทุ่งกระยุ่มตีนหมาพวกเนี้ยแล้วก็กวาดซางเด็กกวาดละเด็กอะไรพวกเนี้ย แล้วตอนนี้พอคนเขารู้เข้าเนาะปากต่อปากที่เล่าอะครับปากต่อปากที่เล่าไป
อืม ในละแวกนี้ใช่ไหมคะที่เขามารักษา
ครับ ครับ
ช่วงนั้น
คือปากต่อปากชาวบ้านถามว่าไปรักษามาจากไหนคนนั้นคนนี้เขาเพราะนั่นมันก็จะเล่าต่อกันมาแล้วก็มีมาเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วอย่างหลังคลอดปุ๊บนี่ก็ไปหาเก็บยาแต่ไม่ทำคลอดนะ รักษาแค่หลังคลอดอย่างเดียว
<chuckles>
คือเก็บยาประสาทน้ำนมเก็บยาให้ไอ้ขับน้ำขับปลาอะไรพวกนี้ก็เก็บให้คนที่มาหาเรา แล้วถามว่าคิดตังค์ไหม อันนี้จริงๆแล้วการเรียนพวกนี้เนาะ เขาบอกว่าต้องเรียนด้วยใจ
ค่ะ
หนึ่งเราไม่ต้องเห็นแก่เงินเขาให้ถึงเอาถ้าเขาไม่ให้ก็ไม่ต้องเรียกร้อง คนที่เขามาหาเราเนี่ยเขาทุกข์มาพอแล้ว
อืม ค่ะ
เขาถึงมาหาเรา ถ้าเขามีเงินเขามีทองมีเงินทองเยอะเขาไม่มาหาเราหรอกเขาจะต้องไปหาที่อื่นที่ดีกว่าเรา ตอนนี้ถ้าเกิดเขามาหาเราปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องเอ็นดูเขา เหมือนทำบุญนะครับ
อืม
จิตใจผมเป็นแบบนั้นนะครับ แล้วพี่สังพ่อแขก็เหมือนกันบอกไว้ว่าอย่าไปเอาเงินเขา ถ้าเขาให้ใส่ซองให้หรืออะไรงี้ถึงเอาถ้าพูดถึงไปเรียกเขาเราซื้อของมา100 เดียวไปบอกสัก1,000อันนี้มันผิดจรรยาของหมอพื้นบ้านครับ
แต่หมอก็ต้องไปเก็บยาต้องปลูก ยาสมุนไพรพวกนี้นะคะ
ครับ ครับก็ไม่เป็นไรนะก็คือเราปลูกเราก็ทำบุญไป ครับทำบุญกับคนป่วยถ้าเกิดเรารักษาเขาหาย
ค่ะ
แล้ว เขาก็ไปบอกต่อมาเราก็ได้บุญด้วยแล้วก็เหมือนก็ได้สมาชิกเข้ามาร่วมด้วยครับ
อืมตั้งแต่เริ่มตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็คือจะทำวิธีนี้ตลอดก็คือ ไม่ต้องมีค่าครูที่เรียกเป็นตัวเงินที่แน่นอนแต่ว่า
ครับ
ขอเป็นว่าให้คนไข้เนี่ยหาย
หายครับ
พอหายแล้วอาจจะไปทำงานได้มีทรัพย์มีอะไรก็ค่อย
ให้
แบ่งปันมาให้ได้
หรือไม่ให้ก็ไม่เป็นไรครับ
อืม
แล้วอย่างค่าครูมันมีแน่แต่ค่าครู ผมเรียนสมัยนั้นแค่6 สลึงเนาะ
ค่ะ
6 สลึง แล้วก็มา6 บาท6 บาทขึ้น12 บาทเท่าทุกวันนี้ คือ
อ๋อ
12 บาทนี้ทุกวันนี้ถ้าใครมารักษากับผมอย่างพ่นเริมงูสวัสด์ไฟลำตุ้งกระยุ่มตีนหมากวาดสร้างเด็กอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ก็ผมจะบอกว่าเงิน12 บาทนะเป็นค่าครูแต่จะต้องเอาไปใส่บาตรพระ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ไปใส่บาตรพระแล้วก็เอากับข้าวข้าวหวานเหมือนเราไปทำบุญนะครับ
ค่ะ
กับข้าวข้าวหวานไปใส่บาตรที่พระบิณฑบาตก็ได้หรือว่าไปที่วัดก็ได้แล้วเงิน12 บาทที่ว่านะใส่ฝาบาตรไปไม่ต้องเอามาให้ผม แล้วก็ให้บอกว่า
อ๋อ
ไปทำมาแล้วนะเงิน12 บาทถวายพระไปแล้วผมก็จะจุดธูปบอกครูบาอาจารย์คุณพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ในหิ้งพระ ครับ เขาท่านก็จะรับรู้ว่าดีแล้วได้เราได้ทำบุญ ครับ ก็สั่งนักสั่งหนาเลยว่าห้าม
แล้วถ้าคนไข้ไม่ทำตามอย่างงี้มันมีเกิดผลอะไรไหมคะ
คนถ้าพูดถึงพวกเริมงูสวัสด์นะ
อืม
ถ้าหายแล้วเขาไม่ทำตามไม่นานเดี๋ยวเขาก็เป็นอีก
อืม
เป็นแล้วมาหากับเราก็จะรักษายากทีนี้
อื
ครับมันมีเป็นตามขั้นตอนแต่ถ้าพูดถึงว่า
ม ค่ะ
เขาไม่ทำจริงๆเราก็ทำเองก็ซื้อกับข้าวข้าวหวานแล้วก็เงิน12 บาทใส่บาตรพระเราต้องทำเอง เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาเรา
อืม ค่ะ
เพราะมันต้อง มันไม่ใช้แต่ยาอย่างเดียวมันต้องใช้คาถาพ่นวิชาดับพิษร้อนถอนพิษไข้ด้วย ครับมันหลายขั้นตอนตัวนี้เนาะ
อืม ค่ะ
ครับ
นอกจากคาถาอะไรที่ดับพิษร้อนนี่แล้วตัวยาที่ใช้หลักๆอะคะลุงที่เกี่ยวกับซางเด็กเนี่ยซางเด็กนี่ก็คือเห็นบอกว่าเด็กอ่อนที่เกิดออกมาทุกคนจะต้องเป็นเหรอคะ
ครับตั้งแต่แรกเกิดจนถึง เข้าโรงเรียนนะครับ7 ขวบ
อืม
พวกนี้จะมีซางทั้งหมด
มันเป็นอาการหรือว่ามันเป็น
แบบไข้ไออย่างเงี้ยแบบไอปุ๊บเด็กเด็กก็ ผู้ปกครองก็จะอุ้มมาแล้วกวาดยาแก้ไอหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเด็กเล็กๆนี่ส่วนมากแล้วผมจะใช้สมุนไพรก็จะมี ตัวหลักเลยคือใช้หางงูเห่า หางงูเห่าเนี่ยเขาก็จะตัดมาให้ โดยที่เขาไม่เอาตังค์เหมือนกันเราก็เอามาเผาไฟคือสตุให้เป็นถ่านนะครับ
หางงูเห่านี่เป็นต้นไม้ใช่ไหมคะลุง
เป็นตัวงูเห่าเลย
เป็นตัวงูเห่าเลย
อันนี้เขาเรียกว่า สัตว์วัตถุ
ค่ะ
พืชวัตถุใช่ไหมสัตว์วัตถุ คือต้องใช้สัตว์วัตถุเนี่ย บำบัดโรคพวกนี้ถึงจะหาย
เหรอคะ
แล้วเราก็เอาพอเผาเสร็จแล้วก็มาบด มันเป็นถ่านแล้วเราบดละเอียดแล้วก็เอาน้ำผึ้งเกลือมะนาวใส่แล้วก็กวาดเด็ก
อื
ครับ
ม
มันก็ช่วยให้เด็กแก้ไอแล้วก็เป็นละสางละส่วนมากมันเขาจะเป็นละขึ้นเม็ดตุ่มเม็ดเขียวๆขึ้นแถวปากเนี่ยครับ
อา
ไอ้ตัวนี้สำคัญเขาเรียกละลิ้นด่างกระด้างคางแข็งอะไรพวกนี้ครับ เราต้องใช้งูเห่า
ถ้าไม่รักษาปล่อยทิ้งไว้ก็
ตาย ถึงตายได้ไปโรงพยาบาลเขาก็รักษา
อ๋อ
ไม่ได้หรอกซางพวกนี้แต่
ค่ะ
เด็กส่วนมากจะมาหาผม
ค่ะ
แล้วทุกวันนี้ผมเลยคือว่า เน้นอย่างเดียวคือทุกวันพระขอให้เด็กมาที่ผม ผู้ปกครองอุ้มเด็กมา อุปกรณ์ยาอะไรไม่ต้องเอามา
อืม
คือผมจะเตรียมไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแต่ถ้ามาแจ้งก่อนยิ่งดีว่าเด็ก เพิ่งเกิดได้3 วัน 4 วันนะผมก็จะเตรียมยาไอ้เด็ก3
ค่ะ
วัน 4 วันนั้นไว้ถ้าเด็กโตๆผมก็จะมียาไว้อีกอย่างนึง
อ๋อคนละอย่างกัน อ๋อ
ครับ แล้วเราก็พ่นซางให้
แต่ว่าเอาไปทำที่บ้านไม่ได้ต้องมาให้ลุงหมอเป็นคนพ่นเป็นคนกวาดเพื่อเพราะว่าพร้อมกับคาถาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ เราต้องใช้คาถาพ่นซางด้วยไงครับ
อืม
มันต้อง มันดับพิษด้วยไงดับพิษซางดับพิษร้อนถอนพิษไข้อย่างผมว่าเนี่ย
โอ้โฮ
ครับมันหลายขั้นตอน
ตั้งแต่นั้นมา รักษาเด็กๆหรือว่าคนไข้มา กี่รายแล้วคะเนี่ยคุณหมอจำได้ไหม
โอ้จำไม่ได้นะครับ
เป็นร้อยเป็นพัน <chuckles>
ถ้านับตั้งแต่23มานะ
ค่ะพศ2523
ครับ
ก็ประมาณ 35 36ปี
30 กว่าปี
ค่ะ
น่าจะหลายพันคนอยู่ ก็เด็กที่มากวาดยานี่วันพระ วันพระวันหนึ่งก็จะมี5-6 คน5-6 คนทุกวันพระแหละครับ
อืม
แล้วเดือนหนึ่งมี4 วันพระ บางวันก็มี2 คน3 คน
อืม
บางวันก็มีเป็น10
ผลเป็นไงบ้างลุงมีบ้างไหมที่ว่าไม่หายอะเอางี้ดีกว่า
ไม่มี มีแต่ดีทุกคน แล้วก็พอจังหวะนั้นก็ลุงหมอเด็กหายดีแล้วมีอะไรบ้าง ก็พาเด็กไปทำบุญบ้างก็ได้เราก็บอกแค่นี้ก็จบแล้วก็
อื ม
แต่ส่วนมากแล้วจะหายทั้งหมด
ส่วนใหญ่โรคซางโรคหละอะไรพวกนี้ต้องมาซ้ำไหมคะลุงหมายถึงว่ามารักษาซ้ำๆหรือว่าครั้งเดียวแล้ว หายเลยหรือว่าลุงจะนัดมาเป็นอาทิตย์ยังไงคะ
ถ้าเป็นน้อยถ้าเป็นน้อยครั้งเดียวหายแต่แล้วผมจะบอกว่าถ้านั่นก็ให้มา ถ้าสะดวกมาทุกวันพระก็ได้ แล้วแต่บางคนก็ มาสองวันพระแล้วก็หยุดไปแล้วก็อีกสัก 2-3 เดือนถึงย้อนกลับมาใหม่ก็มีครับแต่บุคคลที่คนเก่านะครับ
อืม ค่ะ ส่วนหญิงหลังคลอดนี่ลุงก็จะเป็นการจ่ายยาไปให้แบบเพิ่มน้ำนมหรือว่า ให้มดลูกเข้าอู่แห้งเร็วอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะสมุนไพรที่ทาน
ครับ ครับก็คือเราจะมี บางทีก็แนะนำบอกว่า ถ้าพูดถึงเราทำง่ายๆเนาะ
อืม
ไอ้ยาประสาทน้ำนมก็จะบอกให้เลี้ยงหัวปีกินเป็นอาหาร ผัดผักกุยช่ายใส่หมูใส่ตับหมูก็ได้เป็นอาหารก่อน
อา
ถ้าไม่งั้นก็ถ้าอย่างนี้ยังน้ำนมยังไม่มาก็ให้เอาต้นน้ำนมราชสีห์เลยต้มกิน
ค่ะ อ๋อ
แล้วอย่างขับน้ำข้าวปลาปุ๊บเราก็จะแนะนำให้เอาว่านชักมดลูกกินเลย
ค่ะ
ว่านชักมดลูกหรือว่าจะกินที่ผมตอกแคปซูลไว้ก็ได้หรือว่าถ้าจะกินที่ต้มเองก็ได้พวกนี้
อืม
มันจะเป็นการขับน้ำเข้าปลาทำให้มดลูกเข้าอูไวด้วย ครับ
อืม ตั้งแต่ที่ลุงได้ศึกษาจากพ่อแก่แล้วก็ตำรับตำราที่ไป บวชมาในช่วงนั้นนะคะลุงมองว่าสมุนไพรหรือว่าตำรับยาพื้นบ้านเนี่ยค่ะ สามารถช่วยเหลือ ผู้ที่ ป่วยเป็นโรคอะไรที่แบบ เก่งๆเลย
สมุนไพรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะตามตำรับ
แต่ ถ้าตำรับจริงๆแล้วนะมันก็จะมีพวกยารักษาโรคสะเก็ดเงินเนี่ยครับ จะช่วยคนได้ดีเลย
อืม
แต่ตอนนี้คนที่เป็นโรคสะเก็ดเงินน่ะ จะเชื่อหมอหรือไม่ว่าของแถลงน่ะ กินไม่ได้
อืม
ถ้ากินของแถลงปุ๊บ มันก็จะกลับคืนมาเป็นอีกโรคสะเก็ดเงิน
อืม
แต่ถ้ายกเว้นไม่กินของแถลงนะรับประกันเลย100 คนเนี่ยจะหายประมาณ90 คน
อืม
ไอ้ที่ไม่หายคือไม่รักษาตามที่หมอสั่ง
อื
ที่บอก
ม
อย่างมันมีคนหนึ่งเล่าตลกนิดหนึ่งเนาะก็ผมบอกว่าเป็นโรคนี้อย่ากินหัวหมูนะ ก็พวกไอ้โรคเกาพวกนี้นะอย่ากินหัวหมูนะ
ค่ะ
เขาไม่กินหรอกครับหัวหมูแต่เขาไปซื้อลิ้นมันก็หูมัน เนี่ยถามว่ามันแถลงไหม
หูหมูหรือหัวหมูคะลุงเอาให้แน่
ทีแรกไม่ให้กินหัวหมู
หัวหมูทั้งหัวเลย
ครับ
ทั้งหัว
ครับแต่เขาบอกเขาไม่ได้กินหัวมันเขาก็เอาลิ้นกับหูมากินเนี่ยแค่นี้ก็ ไม่หายแล้วครับไม่หายหรอก ผมบอกว่าอย่าเล่นตลกสิก็อย่าไปกินมันเขาว่าไม่คิดว่ามันไม่แถลง
ค่ะ อื
เขาว่ามันหูมันก็ลิ้นไม่แถลง
ม ค่ะ
ไม่ได้กินหัวเขาว่างั้น
ค่ะ
อันนี้มันเป็นเรื่องตลกเนาะแต่ก็ไม่หายหรอกถ้ากินแบบนี้
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้พอเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวตอนหน้าเดี๋ยวเราจะคุยกับลุงเพิ่มเติมถึงเรื่องโรคสะเก็ดเงินเนี่ยแหละนะคะว่าลุงมีวิธีในการรักษายังไงจะให้ยาทาจะ
ครับ
ให้ยากลับไปทานที่บ้านแล้วตัวยาเหล่านั้นมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็ปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนที่สำคัญก็คือต้องคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยด้วยนะคะ
ครับ ครับครับ
แล้วก็ เราจะมาพูดคุยถึง สวนข้างบ้านของคุณลุงว่ามีสมุนไพรอะไรบ้างนะคะที่ลุงนั้น ไปเก็บมาแล้วก็มาให้คนไข้ใช้เป็นประจำทุกวันเพราะส่วนใหญ่จะใช้เป็นแบบสดใช่ไหมคะ
ครับครับ
จะมีแห้งบ้าง เล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวพาไปชมสวนสมุนไพรข้างบ้านลุงเนี่ยแหละแล้วก็รวมถึงรายละเอียดของการรักษาโรคสะเก็ดเงินด้วยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณลุงบุญมีก่อนนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะหมดเวลาของรายการเส้นทางสุขภาพแล้วนะคะเดี๋ยวต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะพูดคุยกับลุงบุญมีต่อค่ะสวัสดีค่ะ